สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผม OhBankz นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำการสมัครเกม Avatar Star Serve Global กันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เราไปที่ Facebook นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปเลยว่า Avatar Star Serve Global นะครับ ก็จะมาที่เว็บไซต์ของเขานะก็ไปต่อที่นี่นะครับ คลิกที่ลิงก์ตรงนี้เลยนะครับ ก็ฝั่งซ้ายจะเป็น sign up นะจะเป็นสมัครฝั่งขวาเป็น download นะครับเดี๋ยวผมก็ download ก่อนเลยแล้วกันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ ก็จะมีทั้งหมด 5 ประเทศนะครับ เราก็เลือกประเทศไทยแล้วเนาะโอเคก็รอประมาณ 2 นาทีครับเราก็ไปสมัครต่อเลยนะครับ sign up กรอก ID ครับ password อีกรอบนะครับ แล้วก็เบอร์โทร ก็นี่อันนี้เป็นเบอร์โทรผมนะครับ เห็นไหมผมอย่างเช่นเบอร์โทรผมจะเริ่มด้วย 084 นะครับ ให้เราลบ 0 ออกไปข้างหน้านะครับ แล้วกดบวก 66เรียบร้อยครับ ต่อไปก็อีเมลนะครับก็พิมพ์ KCAW กดติ๊กถูก ติ๊กถูกครับ กด continue นะครับ โอเคเรียบร้อยครับ หลังจากนั้นก็เขาจะส่ง message ไปที่เบอร์เรานะครับ 351481 NRH6X เรียบร้อยครับ แล้วกดตรงนี้นะครับ สมัครเสร็จเรียบร้อยครับคุณผู้ชมเราไปดูที่เรา download นะครับ download เสร็จแล้วก็กดคลิกขวาแยกไฟล์ที่นี่นะครับ หลังจากนั้นดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ อันนี้จะเป็นไฟล์เข้าเกมนะอันนี้จะเป็นตัวเข้าเกมนะครับ เราก็กดคลิกขวา send to นะครับ desktop นี่นะครับตัวเข้าเกมเราแล้วตอนนี้ถ้าเกิดเราลกใช่ไหมเราก็เข้าไปที่ My Com เรา แล้วก็ทำไฟล์ แล้วเราก็ลากไฟล์ใส่ไปเลยครับเรียบร้อยครับ ก็จะไม่รกแล้วฮะแล้วเราก็เข้าเกมเลยนะครับ ก็ใส่ดีที่เราสมัครไปนะครับ กดเข้าระบบ แล้วก็กด new นะครับ กดดับเบิลคลิกที่ new ครับ2ครั้งก็จะเข้าเกม โอเคเรียบร้อยครับผมเราก็สร้างตัวละครนะครับ เช่นผมสร้างตัวนี้ปุ๊บ เรียบร้อยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ <laughs> หวังว่า จะเข้าใจกันนะครับผม ก็ยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ